เวลาผ่านไปแล้วนะครับ30นาที ขั้นตอนต่อไปนิสิตจะต้องดู ทำตามขั้นตอนนะฮะข้อต่อไปเป็นข้อที่6รอ30นาทีน้ำย้อมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหลืองให้คนตามเข็มนาฬิกาเบาๆนะฮะทีนี้คนเบาๆ
ค่ะ
30ครั้งนะฮะเปิดฝาออกเลยครับ นิสิตลองส่องเข้าไปดูนะฮะ
ดูยังไงว่าเขียวเหลืองคะ
มันจะเป็นตะกอนเราต้องคนก่อนแต่ว่าทีนี้
อ๋อ
เราจะเห็นเป็นฟิล์มเป็นจุดๆสีม่วงๆตรงผิวน้ำเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นสัญญาณว่าหม้อครามกำลังจะมาให้ย้อมนะฮะ โอเคคนตามเข็มนาฬิกาคนเลยครับ1
คนเลยนะคะ
2 3เห็นไหมฮะน้ำย้อมเป็นสีเขียวเหลืองแล้วตอนแรกเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมฮะ เราคนจะถึงก้นถังเลยนะฮะ การคนเป็นการเร่งปฏิกิริยานะฮะ อันนี้แหละ ครามเขาเรียกว่าครามเป็นสีย้อมที่มีชีวิตหนึ่งแล้วก็เป็นสีย้อมมหัศจรรย์มันเหมือนเราเล่นมายากลเลยเห็นไหมฮะแล้วอาจารย์เพชรลองสังเกตดูสีฟองตอนแรกเป็นสีฟ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
อ่อนๆใช่ไหมตอนนี้สีเป็นยังไงบ้างฮะ
น้ำเงินไหมหมายถึงสีฟ้องน้ำเงิน
ใช่สีฟองสีน้ำเงินแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็น้ำย้อมตอนแรกเป็นสียังไงฮะตอนก่อนที่30 นาที
ค่ะ น่าจะเป็นน้ำเงินน้ำเงินใช่ไหมคะ
ใช่ฮะแล้วตอนนี้ล่ะฮะ
เป็นเขียวเขียวเหลืองอมเหลืองเขียวเขียวอะเนี่ยมันเขียว
ใช่นะฮะอันนี้ยังเป็นสีเขียวอมเหลืองอยู่นะฮะ
ค่ะ
วิธีการสังเกตหม้อครามนะฮะมันจะมีประมาณ 5-6 สัญญาณในการดูว่าหม้อคราม พร้อมที่จะย้อมได้นะฮะ
ค่ะ
คือเรา มันจะมีศัพท์ชาวบ้านเขาจะมีศัพท์ภาษาเฉพาะของคนทำครามนะฮะ
อืมอืม
ศัพท์แรก ที่เราทำกันเมื่อกี้เหมือนเราทำกับข้าวนะเราเรียกว่าการก่อหม้
ค่ะ อ๋อก่อหม้อค่ะ
อนะฮะการก่อหม้อภาษาอังกฤษสมมติน้องๆนิสิตบางคนชำนาญภาษาอังกฤษเราอยากจะศึกษาต่อว่าต่างประเทศเขาทำยังไงเราลองพิมพ์คำว่า build ง่ายๆทับศัพท์เลย build แปลว่าก่อสร้างนะฮะ build indigo vat vat คืออันเนี้ยภาษาอังกฤษเราเรียกเขาเรียกว่าเป็นหม้อย้อมครามนะฮะหม้อย้อมเราจะเรียกว่า vat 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 นะฮะคือการย้อมลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็น vat dye นะฮะก็เราสามารถ search ก็ไปดูมันก็จะมีวิธีการต่างๆมากมายแต่วิธีการนี้เป็นวิธีการ ธรรมชาติที่เราใช้ ที่พี่ประยุกต์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อาจารย์ประยุกต์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นคือเราก็จะใช้มะขามเปียกใช่ไหมฮะซึ่งเป็นผลไม้ที่มีอยู่ทุกบ้านทุกบ้านปลูกมะขามเปียกอยู่แล้วมะขามเปรี้ยวนะฮะแล้วก็ปูนก็เป็นปูนกินหมากแต่อันนี้คือเป็นปูนผงซึ่งสามารถที่จะละลายได้ง่ายนะฮะแล้วก็เนื้อครามธรรมชาติก็เป็นชุมชนแต่ละชุมชนเมื่อกี้
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ที่บอกไปว่ามากกว่า150กลุ่มชุมชนนะฮะที่เขาผลิตผ้าย้อมครามที่เขาปลูกครามนะฮะอันนี้เราก็สามารถเห็นได้ว่า
ค่ะ
มันเป็นเขาเรียกว่าถ้าเกิดเรามีการใช้ทรัพยากรหรือใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในชุมชนก็ทำให้ชุมชนมีรายได้ใช่ไหมฮะรวมถึงเป็นการโปรโมทประชาสัมพันธ์ทำให้นักท่องเที่ยวหรือว่าคนในจังหวัดเองอยากที่จะรู้ว่าครามคืออะไรก็
อื ม ค่ะ ค่ะ อืม
ไปชุมชนต่างๆก็ทำให้เขาเกิดกิจกรรมขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นการอุดหนุนอีกทางหนึ่งเนาะ
ใช่อุดหนุนชาวบ้านเป็นอีกทางหนึ่งฮะ
แล้วอย่างมีข้อสงสัยค่ะแล้วอย่างมะขามเปียกคือมันเป็นผลไม้รสเปรี้ยวแล้วถ้าอย่างจะเป็นผลไม้อื่นๆที่มีรสเปรี้ยวเหมือนกันได้ไหมคะหรือว่าถ้าไม่มีรสเปรี้ยวมันจะ ขึ้นก่อหม้อได้ไหมอะคะ
หลักๆคือวิธีการนี้การย้อมครามมันจะมี2เทคนิค
ค่ะ
เอาโดยคร่าวๆนะฮะจะเป็นการก่อหม้อแบบ หมักเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาทาง
เคมีเนาะ
เคมีแล้วก็ทางจุลินทรีย์นะฮะ
ค่ะ
เราเรียกว่า fermented vat ferment แปลว่าการหมักใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ข้อที่2ก็คือว่าการก่อหม้อแบบ reducing vat นะฮะ reduce นะฮะ reduce vat ก็คือการนำน้ำตาลจากผลไม้นะฮะ
อืม
ในการทำให้หม้อครามมีปฏิกิริยาที่สามารถย้อมได้วิธีการที่เราทำวันนี้ ไม่ใช่ fermented vat นะฮะแต่เป็น
ค่ะ
reducing vat reducing vat คือเราเอาน้ำตาลจาก
ผลไม้
ผลไม้คือน้ำตาลจากมะขาม
ค่ะ
นะฮะมะขามมันมีรส เปรี้ยวหวานใช่ไหมคือมะขามนอกจาก
อ๋อ
จะมีรสเปรี้ยวที่เราเห็นแล้วก็จะมีรสหวานคือมันจะมีน้ำตาลอยู่นะฮะเป็นฟรุกโตสของผลไม้นะฮะ
อ๋อ ค่ะค่ะ
ถ้าเราไม่มีมะขามเราใช้อะไรได้เราใช้กล้วย
อือฮึ
ใช้กล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมที่สุกงอมนะฮะสุกงอมคือเปลือกมันเป็นสีดำนะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วนิสิตก็เอามา คั้นให้มันเละนะฮะแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็ต้ม แล้วก็กรองก็จะได้น้ำเขาเรียกว่าน้ำกล้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
น้ำกล้วยที่มีกลิ่นหอมหวานมากนะฮะเราเอามาใช้แทนมะขามเปียกก็ได้
อืม อืม
นะฮะหรือในบางพื้นที่เขามี อินทผลัมนะฮะอย่างเช่นแถบไหนนะแถบที่มีตะวันออกกลางที่มีทะเลทรายนะฮะ
ค่ะ ตะวันออกกลาง ค่ะ ค่ะ
ที่พี่เคยคุยกับ ศิลปินที่เขาอยู่แถบนั้นนะเขาบอกว่าเขาก็จะใช้สูตรเขาคือเขาจะมีเดทใช่ไหมฮะคือ
ค่ะ
อินทผลัมนะฮะคือลูกเขาจะใหญ่เนาะมันจะไม่ใช่ลูกเล็กเหมือนบ้านเรา
อืมใช่อืม
ลูกเขาจะใหญ่แล้วมันก็จะมีเยอะมากราคาก็จะไม่ได้สูงมากด้วยฮะเขาก็จะใช้ในการก่อหม้อแทนมะขามเปียกบ้านเราดังนั้น
ค่ะค่ะ อ๋อ
ภูมิปัญญาแต่ละพื้นที่นะเขาก็จะใช้พืชที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั่นแหละ
ค่ะอืม
นะฮะดังนั้นปัจจุบันมันก็จะมีบางแบบทางสูตรเคมีต่างๆเขาก็จะใช้น้ำตาลฟรุกโตสที่สำเร็จรูปเลยก็ได้นะฮะดังนั้นหลักๆแล้วเทคนิคนี้คือเป็นเทคนิคที่reducing
อ๋อ ได้เหมือนกัน
vat คือการนำน้ำตาลจากผลไม้นั่นเอง
ค่ะโอเค
หรือว่าบางพื้นที่ที่อาจารย์เคยไปทำกิจกรรมให้กับดอยคำก็ร่วมกับม.เกษตรนิสิตม.
ค่ะค่ะ
เกษตร คณะ สาขาท่องเที่ยวเนี่ยใช่ไหมฮะใช่ก็จะมีน้องๆ
ค่ะใช่ค่ะ
4-5 รุ่นแล้วล่ะที่มาร่วมกิจกรรมกับเรา
อืม
ก็เอามะขามเปียก
ค่ะ
มีสูตรมะขามเปียกด้วยแล้วก็สูตรผลิตภัณฑ์ของโรงงานหลวงดอยคำก็อย่างเช่นเพสมะเขือเทศนะฮะเป็นมะเขือเทศเข้มข้นที่เขา
ค่ะ อื ม
เอาเปลือกเอาอะไรออกให้เหลือแต่แบบเป็นเพสนะฮะเป็นเนื้อมะเขือเทศแล้วก็
ค่ะเป็นเนื้ออืม
น้ำหม่อน
ค่ะ
เข้มข้นก็จะมีผลิตภัณฑ์จากหม่อนบ้านใครปลูกหม่อนก็จะสามารถใช้หม่อนแทนมะขามเปียกก็ได้
อืม อ๋อ
แล้วก็มะม่วง อย่างเช่นหน้ามะม่วงเนี่ยแบบมะม่วงหล่น
อืม เออเยอะมากเออใช่
กินไม่ทันแล้วใช่ แล้วก็สามารถใช้มะม่วงสุกงอมนะฮะแล้วก็มาคั้นอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เนี่ยผสมน้ำร้อนแล้วก็กรองคือเราจะไม่ใส่เนื้อมะม่วงหรือเนื้อมะขามลงไปนะเอาเฉพาะน้ำหรือว่าแล้วก็อะไรอีกนะก็จะมี
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ยของที่มีรสหวานนะฮะทั้งหมดได้หรือว่าเรามีหลายๆอย่างเราเอามาผสมรวมกันก็ได้
อืม ค่ะ
นะฮะไม่มีปัญหาแต่ที่สำคัญคือต้องกรองเอากากออกเอาเนื้อมันออกนะฮะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเทคนิควิธีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ